ผลงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรียนด้วยใจใส่ความสุภาพด้วยสื่อ ซี เอ ไอ สอดคล้องกับคุณธรรมเรื่องความสุภาพ ความเป็นมาและความสำคัญ โรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ ตามโครงการ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยเลือกคุณธรรมเด่นคือ สุภาพ เนื่องจากเป็นคุณลักษณะพื้นฐานที่สะท้อนให้เห็นถึงการให้เกียรติผู้อื่น และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อย่างไรก็ตาม ยังพบว่านักเรียนบางส่วนขาดทักษะการใช้คำพูด และการปฏิบัติตนอย่างสุภาพ โรงเรียนจึงพัฒนาแนวปฏิบัติ เรียนด้วยใจใส่ความสุภาพด้วยสื่อ ซี เอ ไอ เพื่อปลูกฝังพฤติกรรมที่ดีผ่านสื่อการเรียนรู้ที่ทันสมัย สนุก เข้าใจง่าย และนำไปใช้ได้จริง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุภาพมากขึ้น และขยายผลสู่การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีงาม มุ่งสู่การเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สี่ดาว อย่างยั่งยืน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อปลูกฝังนิสัยรักความสุภาพให้แก่นักเรียน ทั้งด้านการพูด การกระทำ และการปฏิบัติตนในชีวิตประจำวัน สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมด้านความสุภาพ ทั้งกิริยามารยาท คำพูด และการอยู่ร่วมกับผู้อื่น ผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้วยสื่อ ซี เอ ไอ อย่างเป็นระบบ สาม เพื่อสร้างบรรยากาศและวัฒนธรรมในโรงเรียน ที่เอื้อต่อการเป็นแบบอย่างแห่งความสุภาพ อันนำไปสู่ความเป็นโรงเรียนคุณธรรม สพฐ อย่างยั่งยืน เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก ร้อยละร้อย เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้คุณธรรมสุภาพผ่านสื่อ ซี เอ ไอ อย่างต่อเนื่อง สอง นักเรียนร้อยละ เก้าสิบห้าจุดแปดห้า ผ่านการประเมินด้านคุณธรรมความสุภาพตามเกณฑ์ที่กำหนด เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง นักเรียนมีพฤติกรรมการพูด การกระทำ และการปฏิบัติตนด้วยความสุภาพ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน สอง นักเรียนมีจิตสำนึกและค่านิยมที่ดีด้านความสุภาพ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุข รูปแบบนวัตกรรม เรียนด้วยใจใส่ความสุภาพด้วยสื่อ ซี เอ ไอ หลักการแนวคิดทฤษฎีที่ใช้เป็นฐานคือ กิจกรรมการฝึกปฏิบัติ การใช้สถานการณ์สมมุติและสื่อ ซี เอ ไอ ที่เอื้อต่อการสะท้อนผล และปรับพฤติกรรมของตนเอง ทำให้นักเรียนตระหนักถึงการอยู่ร่วมกันอย่างมีมารยาท สอดคล้องกับแนวทางของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ที่เน้นการบูรณาการคุณธรรมเข้ากับการเรียนการสอนอย่างมีส่วนร่วม ทำให้ผู้เรียนมีความรู้ เกิดทักษะชีวิตและคุณธรรมความสุภาพที่ยั่งยืน ขั้นตอนหรือกระบวนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ โดยใช้วงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ เริ่มจากการวิเคราะห์ความต้องการและวางแผน โดยครูสำรวจพฤติกรรม กำหนดเป้าหมาย และเลือกสื่อ ซี เอ ไอ ที่เหมาะสม จากนั้นออกแบบบทเรียนแบบตอบโต้ มีสถานการณ์สมมุติและการฝึกปฏิบัติเป็นลำดับขั้น ต่อด้วยการเตรียมความพร้อมให้ครูและนักเรียน เข้าใจวัตถุประสงค์และแนวคิดความสุภาพ แล้วจึงดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านเกม แบบฝึก และสถานการณ์จำลอง โดยครูสังเกตและให้ข้อเสนอแนะทันที หลังจากนั้นเข้าสู่ขั้นสะท้อนผลการเรียนรู้ ทั้งการบันทึก ประเมินตนเอง และการเสริมตัวอย่างจากครู ต่อด้วยการประเมินและติดตามพฤติกรรม ผ่านเกณฑ์คุณลักษณะและข้อมูลในระบบ ซี เอ ไอ พร้อมปรับกิจกรรมเสริมจุดอ่อน สรุปต่อยอด นำผลการเรียนรู้ไปใช้สร้างบรรยากาศโรงเรียนที่สุภาพและประยุกต์สู่กิจกรรมอื่นๆ ผู้มีส่วนร่วมและบริบทการดำเนินการ แนวปฏิบัตินี้มีผู้มีส่วนร่วมครบทุกฝ่าย ได้แก่ นักเรียน ครูผู้สอน ผู้บริหารโรงเรียน และผู้ปกครอง โดยโรงเรียนบ้านพันเสด็จนอกมีการขับเคลื่อนภายใต้กรอบ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ สี่ดาว โดยใช้สื่อ ซี เอ ไอ เป็นเครื่องมือหลัก พร้อมเกม แบบทดสอบ และคลิปสั้น กิจกรรมจัดในห้องเรียนหรือห้องคอมพิวเตอร์ ที่เอื้อต่อการโต้ตอบ และการสะท้อนผล ใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงต่อกิจกรรม และติดตามต่อเนื่องตลอดปีการศึกษา บทสรุป จากการดำเนินงานโครงการ Best Practice เรื่อง เรียนด้วยใจใส่ความสุภาพด้วยสื่อ ซี เอ ไอ พบว่า นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถนำความสุภาพไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ทั้งการกล่าวทักทาย การไหว้ และการเคารพ ซึ่งทำให้ครูและผู้ปกครอง เห็นความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจน ทั้งบรรยากาศการเรียน ความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน และวัฒนธรรมความสุภาพในโรงเรียน ซึ่งการใช้ ซี เอ ไอ ทำให้เกิดการเรียนรู้ตอบโต้ได้ง่าย นำไปใช้ในชีวิตจริงได้ ช่วยให้นักเรียนตระหนักในพฤติกรรมของตนเอง แนวทางการขยายผลคือ การนำบทเรียน ซี เอ ไอ ไปจัดกิจกรรมต่อยอดในโรงเรียน หรือแบ่งปันกับโรงเรียนเครือข่าย หรือนำไปประยุกต์ใช้กับกิจกรรมในชุมชน เพื่อสร้างวัฒนธรรมความสุภาพและคุณธรรมที่ยั่งยืน ส่งผลให้ได้รับรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการจัดการเรียนการสอน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาระดับดี ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรางวัลการส่งผลงานกิจกรรมนวัตกรรม การส่งเสริมการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรม จริยธรรม ด้านการจัดการเรียนการสอน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
โรงเรียนบ้านพันเสด็จนอก ขอขอบพระคุณค่ะ